สำนักพิมพ์ DMG เปิดตัวหนังสือเดือนแห่งวันแม่ ชวนแม่พ้นทุกข์ ผลงานของพระอาจารย์อานนท์ อัมโรภิกขุ ชวนแม่เข้าสู่ทางธรรม คือการทดแทนพระคุณแม่อย่างแท้จริง สำนักพิมพ์ DMG จัดงานแถลงข่าวเปิดตัวหนังสือ ชวนแม่พ้นทุกข์ ผลงานของพระอาจารย์อานนท์ อัมโรภิกขุ เจ้าสำนักสงฆ์สวนป่าโพธรรม จังหวัดพังงา พระผู้มอบหัวใจให้กับแม่ ส่วนลมหายใจและชีวิต น้อมถวายแด่พุทธองค์ โดยถ่ายทอดประสบการณ์จากพระลูกชายที่ชวนโยมแม่ก้าวสู่ทางธรรม บนเส้นทางอริยมรรคมีองค์แปด จนทำให้มารดา ผู้ไม่มีพื้นฐานทางธรรม แต่สามารถประพฤติธรรมได้อย่างแจ่มแจ้ง และพลิกชีวิตทั้งสองไปตลอดกาล งานแถลงข่าวมีขึ้นเมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม ณ หอประชุมพุทธคยา อาคารอมรินทร์พลาซ่า กรุงเทพมหานคร ในงานแถลงข่าว พระอาจารย์อานนท์ อัมโรภิกขุ ได้เมตตาเปิดงานแถลงข่าวด้วยธรรมบรรยาย ชวนแม่พ้นทุกข์ จากนั้นมีการเสวนาคุณแม่ลูกเรื่องต้นแบบผู้ก้าวเดินบนเส้นทางอันประเสริฐ โดยคุณแม่รจนาแน โยมแม่พระอาจารย์อานนท์ อัมโรภิกขุ ผู้หันหน้าเข้าสู่ทางธรรม โดยการชักชวนของพระลูกชาย คุณหน่อยนวลนง และคุณแพนเค้กเขมนิจจามิกร คู่แม่ลูกดารานักแสดง ผู้จูงมือกันก้าวเดินบนเส้นทางแห่งธรรม เป็นต้นแบบที่ดีให้กับสังคม คุณแม่ชนิดนันจันเจ้าฉาย คุณแม่คุณดนัยจันเจ้าฉาย ผู้ปลูกฝังหลานให้ใกล้ชิดพระพุทธศาสนาแต่แรกเกิด และคุณแม่เพียงเพ็ญคุณากรไพบูลย์สิริ คุณแม่ผู้นำลูกชายออกจากการติดเกม ทั้งนี้พระอาจารย์อานนท์ อัมโรภิกขุ ได้ให้โอวาทว่า
อย่างในวิถีอาตมาเอง ตอนเบื้องเบื้องต้นเนี่ยกับโยม ก็ ค่อนข้างที่มีปัญหามีอุปสรรค โยมไม่เห็นด้วยอย่างสุดขั้ว อย่างสุดขั้วว่า ในการ บวชเนี่ย ท่านยังไม่เห็นด้วย อะไรเงี้ย แล้วก็ต้องคุยต้องคุยกันอยู่สักพักใหญ่ แต่คุยกันแล้วคุยกันทีไรทะเลาะกันทุกทีเลย ก็เลยไม่คุย ไม่คุยแต่ว่าระลึกในใจ เวลาเราทำแล้วเรามีความสุขสวดมนต์แล้วมีความสุขนั่งสมาธิแล้วมีความสุขนึกถึงท่าน นึกถึงท่าน ทำอยู่อย่างเงี้ยสองปี แต่ว่าในขณะเดียวกันเชื่อว่าเพราะมีสิ่งที่เป็น เรื่องราวต่างๆเหล่านี้ ทำให้ท่านเนี่ยจดจำ ธรรมะ ความสุข ความทุกข์ที่เกิดขึ้น บนหนทางของธรรมะเนี่ย ได้อย่าง แนบแน่นกว่า
จากนั้นคุณแพนเค้กเขมนิจจามิกรได้ให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมถึงการชักชวนกันทำคุณงามความดีของคุณแม่และตนเองว่า
วันนี้นะคะแพนกับคุณแม่ค่ะได้รับเกียรตินะคะแล้วก็โอกาสดีๆนะคะได้มาร่วมเปิดตัวหนังสือค่ะชวนแม่พ้นทุกข์ค่ะของพระอาจารย์อานนท์นะคะซึ่งเมื่อกี้ก็ได้ฟังท่านเอ่อเขาเรียกว่าเล่าถึงธรรมะนะคะแล้วก็ได้เสวนาธรรมกับท่านสักเล็กน้อยค่ะได้เป็นเป็นโอกาสที่ดีมากแล้วก็ได้รับข้อคิดดีๆนะคะกลับมาเยอะแยะมากมายก็อยากให้เขาเรียกว่าคุณผู้ชมที่ได้ชมอยู่นะคะลองหาหนังสือเล่มนี้อ่านกันค่ะอ่านง่ายเข้าใจง่ายนะคะแล้วก็เป็นเรื่องระหว่างแม่ลูกนะคะที่ท่านได้เดินทางมาจนถึงทุกวันนี้นะคะรับรองว่าได้ข้อคิดดีๆกันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวค่ะ
โดยหนังสือชวนแม่พ้นทุกข์ของพระอาจารย์อานนท์อัมโรภิกขุเป็นบันทึกเรื่องราวอันอบอุ่นระหว่างท่านและโยมแม่ผ่านบทสนทนาที่แฝงธรรมะในชีวิตประจำวันที่พระลูกชายและโยมมารดาชวนกันก้าวเดินบนเส้นทางอันประเสริฐโดยมีไออุ่นแห่งพระธรรมโอบล้อมหัวใจทั้งคู่เข้าด้วยกันถ่ายทอดเป็นบันทึกที่งดงามและกินใจผ่านจิตที่ระลึกถึงบุญคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พ่อแม่ครูอาจารย์และพระคุณมารดาโดยหนังสือชวนแม่พ้นทุกข์จะมีวางจำหน่ายตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ